สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการขุนส่องทะลุฟ้าป็อปบางชันนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงของขุนสอนส่องครับคุณผู้ชมครับ ขุนสอนส่องวันนี้ จะแนะนำให้ท่านดูพระ พระกู่วัดเงินคลองเตยกรุงเทพเราเนี่ยแหละครับสำหรับ คนที่ชอบพระเนื้อผงต้องเล่นพระสำนักนี้ ได้และเป็นกันทุกคนนะครับอ่าถือว่าเป็นท็อปฮิตเลยละครับ มาเรามาดูกันครับ ก็คือพระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด พิมพ์เนี่ยแหละครับอ่าทีนี้เรามาดูกันที่เนื้อพระเลยนะครับ เนื้อพระเนี่ยเนื้อขององค์พระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยก็จะเป็นสีขาวครับ แล้วก็ ผิวไม่เรียบฮะอ่าเนื้อผิวเนี่ยจะขรุขระฮะแล้วก็มีรูรูพุนบ้างนะครับคุณผู้ชมอ่าอันนี้คือเนื้อพระของพระกรุวัดเงินคลองเตยนะฮะ ต่อมาที่เรามาดูที่ด้านหน้าเลยครับ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วครับ พระกรุวัดเงินคลองเตยเพราะนั้น ก็จะมีอะไรครับเพราะเราส่องที่ด้านหน้าก็จะมีคราบกุไงฮะคราบกุเนี่ยเขาเรียกว่า คราบฟองเต้าหู้ครับคุณผู้ชมเนี่ยคราบฟองเต้าหู้เนี่ย ท่านผู้ชมส่องดูครับ มันก็จะปะทุ เกิดขึ้นอยู่ปกคลุมอยู่ที่ผิวพระทั่วไปนะฮะกระจายอยู่ทั่วไปขององค์พระพระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยแหละครับ แล้วเจ้าไอ้คราบกุเนี่ยหรือคราบฟองเต้าหู้เนี่ยนะมันก็จะมีอยู่สามเฉดสีแหละครับ ที่ มีอยู่ที่ในองค์พระเนี่ยครับก็หนึ่งเป็นคราบออกสีขาวครับ สองคราบออกขาวอมเหลืองครับ สาม คราบออกขาวอมน้ำตาลครับคุณผู้ชมอ่าท่านลองส่องดูฮะถ้าท่านมีท่านก็ส่องดูฮะนะจะมีอยู่ประมาณสามเฉดสีเนี่ยแหละครับ อ่าเนี่ยคือคราบฟองเต้าหู้นะต่อมานี่อีกทริคหนึ่งฮะในการดูคราบกุของพระกรุวัดเงินคลองเตยในบางองค์นะครับคุณผู้ชมบางองค์เนี่ย เขาจะมีคราบสีฟ้าครับเนี่ยถ้าท่านถ้าท่านส่องดูนะถ้าท่านมีท่านก็ส่องดูนะแล้วผมก็ขึ้นรูปให้ท่านดูด้วย เนี่ยฮะไอ้เจ้าคราบสีฟ้าเนี่ยที่อยู่กระจายอยู่ทั่วองค์พระเนี่ยฮะมีมากบ้างน้อยบ้างเนี่ยบางองค์ก็เต็มองค์เลยก็มีบางองค์ก็ อาจจะมี ด้านหลัง บางองค์ก็อาจจะมีด้านหน้า หรืออาจจะมีทั้งองค์ หรืออาจจะมีแต่ด้านข้างด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยไม่ยึดติดว่าจะต้อง มีทั้งองค์แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีทุกองค์นะบางองค์ไม่มีเลยเป็นขาออกเนื้อขาวๆเลยไม่มีสีฟ้าเลยไม่มีคราบสีฟ้าเลยก็มีนะฮะแต่ถ้าองค์ไหนมีเนี่ยก็ยิ่งทำให้ท่านดูง่ายพิจารณาง่ายเข้าไปอีกครับไอ้คราบสีฟ้าเนี่ย อ่า ครับแล้วถามว่าเจ้าคราบกุเนี่ยหรือคราบฟองเต้าหู้เนี่ยและคราบสีฟ้าเนี่ยในของพระเก๊มีไหม ทำได้ไหมมีครับอ่าพระเก๊เขาก็ทำอยู่แล้วครับ แต่ถามว่า ทำเหมือนไหมทำได้ไหมทำได้ครับแต่ไม่เหมือนครับแล้วไม่ใช่ครับเพราะอะไรฮะเพราะคราบที่เกิดเนี่ยคราบฟองเต้าหู้หรือคราบสีฟ้าที่เกิดเนี่ยเขาเกิดจากธรรมชาติถูกไหมฮะดังนั้นไอ้คราบที่ทำขึ้นมาเป็นพระจากพระเก๊เนี่ยมันเป็นคราบที่ทำขึ้นมาโดยคนไงฮะเพราะฉะนั้นไอ้คราบที่เกิดจากธรรมชาติกับคราบที่คนทำขึ้นมาเนี่ยมันแตกต่างกันครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเรียนรู้และจดจำคราบกุให้ดีนะครับของพระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยฮะ ฮะ เรียนรู้และจดจำฮะจำให้ได้ครับคราบกุเขาขึ้นยังไงและธรรมชาติของพระเนี่ยผมเน้นเลยนะว่า เป็นยังไงธรรมชาติของเขาเป็นยังไง แล้วถามว่าของเก๊มันเป็นยังไงไอ้คราบกุที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแข็งกระด้างถ้าของแท้เนี่ยคราบกุเขาจะนุ่มตานวลฮะส่องไปแล้วนะนุ่มตานวลตาสบายตาครับถ้าของเก๊เนี่ยมันจะดูส่องแล้วแข็งแข็งฮะแข็งกระด้างครับแล้วถ้าเราเอามือจับแล้วส่องด้วยเนี่ยท่านจะสัมผัสได้เลยฮะว่ามันจะมีความแข็งกระด้างฮะสัมผัสได้จะท่านจะรู้สึกได้นะฮะจากการจับพระเนี่ยฮะไอ้คราบกุไอ้คราบทำเนี่ยครับของเก๊นะฮะ อ่ะเมื่อเราดูด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็พลิกดูด้านหลังดูด้านหลังนอกจากดูคราบกุเหมือนกันแล้วก็ สังเกตให้ดีครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ย ด้านหลังเนี่ยของพระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยเขาจะบุ๋มลงไปเป็นแอ่งกระทะนะฮะ อ่า บุ๋มลงไปเนี่ยเป็นแอ่งกระทะเนี่ยลึกบ้างตื้นบ้างเนี่ยไม่จำเป็นฮะ อ่าคือบางองค์อาจจะลึกบ้างตื้นบ้างเพราะนั้นไม่จำเป็น แล้วดูให้ดีฮะ ถ้าเกิดหลังเรียบๆเรียบๆนะส่วนใหญ่เก๊ทั้งนั้นนะครับอ่า แล้วท่านลองส่องดูครับส่องดูท่านก็จะเห็นแล้วฮะเนี่ย เมื่อมองจากตาเปล่าเห็นเป็นเป็นแหล่งกระทะแล้วนะฮะแล้วท่านส่องท่านก็ยังเห็นฮะว่าเนี่ยพระมันเป็นแอ่งกระทะลงไป อ่า และทริคอีกอย่างหนึ่งในการพิจารณาด้านหลังครับคุณผู้ชม ถ้าท่านส่องดูดีๆนะ ตะแคงดูบ้างพลิกดูบ้างนะด้านหลังนะ หมุนซ้ายขวาดูบ้างนะท่านจะเห็นรอยปาดในบางองค์นะอ่าผมเน้นว่าในบางองค์นะอ่าไม่ได้มีทุกองค์ถ้าองค์ไหนมีรอยปาดนะ แท้ดูง่ายครับ สังเกตให้ดีนะครับจะมีรอยปาดอยู่ฮะ รอยปาดเนื้อนะครับเป็นเส้นๆเส้นๆนะครับ อ่า เมื่อเราดูด้านหลังเสร็จแล้วเราก็มาดูด้านข้างด้านข้างก็เหมือนกันครับ ด้านข้างก็ ตรงกลางนะฮะก็จะเป็นแอ่งกระทะ ลงไปหน่อยนะครับแล้วก็มีคราบกุปกคลุมครับก็เป็นแอ่งนิดเดียวนะฮะไม่ยุบตัวไม่ยุบไม่ยุบเยอะไม่แอ่งเยอะนะฮะ อ่า แล้วก็มีคราบกรุปกคลุมทั่วไปฮะเล่นไม่ยากครับพระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยถ้าท่านเล่นตามที่ผมแนะนำนะ ไม่ยากครับ แล้วถามว่า ในองค์ที่มีคราบกรุน้อยๆมีไหมหรือไม่มีเลยมีไหมสำหรับพระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยมีครับเพราะฉะนั้นไอ้คราบกรุเนี่ย ที่ไม่มีเลยนี่มีนะคุณผู้ชมแต่ ผมแนะนำนะสำหรับมือใหม่เนี่ยให้ท่านเล่นพระดูง่ายๆไปก่อนครับคุณผู้ชมท่านเล่นจากที่มีคราบกรุดูง่ายๆไปก่อน เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเพื่อเป็นการพัฒนาเพื่อเป็นการฝึกทักษะในการดูพระวัดเงินพระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมแล้วพระกรุวัดเงินคลองเตยเนี่ยบางองค์นะ คราบกรุเขาจะไม่ปกคลุมเต็มทั่วองค์พระหรอกท่านก็จะเห็นเนื้อเนื้อสีขาวของของของพระเนี่ยแหละครับแล้วท่านดูบ่อยๆส่องบ่อยๆพบเจอบ่อยๆเดินเดินซื้อบ่อยๆเดี๋ยวท่านก็จะจดจำได้เองฮะเพราะท่านจดจำได้มันจะเกิดทักษะขึ้นมาแล้วท่านก็จะสามารถเดินซื้อในองค์ที่ไม่มีคราบกรุได้ครับ แต่สำหรับมือใหม่ผมอยากให้ท่านเล่นพระด้วยง่ายไปก่อนเพื่อพัฒนาทักษะไงล่ะครับ อ่าสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาครับใช่ไหมฮะ ดูง่ายครับ เล่นไม่ยากครับพระกรุวัดเงินคลองเตย สำหรับวันนี้ครับขุนสอนส่องนะครับก็แนะนำท่านดูพระกรุวัดเงินคลองเตยนะฮะ แล้วเทปหน้าครับขุนสอนส่องจะแนะนำพระอะไรก็ฝากท่านผู้ชม ติดตามนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้ป็อปบางชันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขุนส่องทะลุฟ้าป็อปบางชันขอลาไปก่อนครับ ขอให้ท่านมีความสุขและโชคดีครับสวัสดีครับ